รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือ The IDOL คนบันดาลใจ รายการที่จะขับเคลื่อนความฝันและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับแขกรับเชิญของ The IDOL คืนนี้เป็นอดีตนักจัดรายการวิทยุชื่อดังที่ผันตัวเองมาเป็นนักเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมะ และทุกวันนี้ก็มีผู้คนมากมายเลยนะครับที่ติดตามอ่านบทความธรรมะของเขาผ่านนิตยสารหนังสือหรือแม้กระทั่งในโซเชียลเน็ตเวิร์ก ใช่แล้วครับผมกำลังพูดถึงผู้ชายคนนี้พิทยากร ลีลาภัทร์ สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ผมว่าทุกอย่างไม่ว่าเราจะชอบไม่ชอบเนี่ยถ้าเรายอมรับและเราเปิดใจอยู่กับมันสักหน่อยหนึ่งเราได้เรียนรู้ครับ เราก็เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย อะไรที่เราไม่เคยทำไม่ได้แปลว่าเราทำไม่ได้
สวัสดีครับคุณพิทยากร
สวัสดีครับ
ผมรู้จักชื่อพิทยากร ลีลาภัทร์ครั้งแรกจากการเป็นดีเจใช่ไหมฮะ10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยฮะ
ครับ ครับดั้งเดิมเลยเนี่ยตั้งใจว่าอยากเป็นดีเจ อยากทำรายการวิทยุคือคุณพานุอิงควัฒน์เนี่ยแกเคยพูดกับผมคำหนึ่ง
ครับ
แกบอกว่าเอ็ดดี้อะไรก็ตามที่คุณไปทำเป็นอาชีพเนี่ยความสนุกมันจะลดลงผมก็เลยยึดถือว่าถ้าผมชอบงานดีเจจริงๆเนี่ยผมควรจะทำมันเป็นงานอดิเรกเพื่อจะให้ผมรู้สึกว่าผมสนุกที่ผมได้ทำ
อยากทราบว่าธรรมะเข้ามาในชีวิตคุณเมื่อไหร่ครับ
มันคงซึมมาตั้งแต่เด็กคือเราอยู่กับอาม่า
ทราบว่าอาม่าเป็นคนเลี้ยงมาเลยตั้งแต่เด็กใช่ไหม
ใช่ใช่
ฮะ
ชีวิตผมตอนเด็กๆก็จะผูกติดกับอาม่าไป เวลาอาม่าไปไหนผมก็จะไปด้วยอยู่กับวัดอยู่กับโรงเจเราเห็นพระแล้วเราจะชอบถ้าพูดถึงเรื่องธรรมะเนี่ยตอนเด็กๆมันจะรู้ในมุมที่ว่าเวลาไปวัดแล้วข้างในเนี่ยในกำแพงเขาจะเป็นพวกคำกลอนมั่งแล้วก็มีนิทานอยู่ด้วย
อืมอืม
นิทานชาดกต่างๆอะไรเงี้ยเราก็ไปยืนอ่านนิทาน
ครับ
งั้นโดยประตูบานแรกที่เปิดให้ผมเข้าไปรู้จักธรรมะได้เนี่ยคือการที่ผมไปยืนอ่านนิทานก่อน
คุณสวดมนต์ตั้งแต่เด็กๆด้วยใช่ไหมฮะ
คืออาม่าผมเนี่ยทุกเย็นเนี่ยก็จะทำวัดเย็น
ครับ
ก็จะสวดมนต์ไหว้พระเดินจงกรมนั่งสมาธิ
อ่าฮะ
เราก็จะเห็นแบบนั้นมาตั้งนาน รู้สึกว่าการสวดมนต์เนี่ยมันเป็นอุบายอย่างหนึ่งทุกวันนี้ก็เลยรู้ทริคอันเนี้ยเข้าใจเวลาที่พระเขาบอกว่าคุณต้องสวดบทเนี้ย
อืม
อิติปิโสเนี่ยเท่าอายุบวกหนึ่งจบก็จะมีคนมาถามว่าทำไมต้องเท่านี้เท่านั้นอะไรเงี้ยเราก็จะอธิบายอย่างนี้ได้เราบอกว่าจริงๆมันไม่ใช่เรื่องจำนวนหรอก
อืม ครับ
มันคือเรื่อง ระยะเวลามากกว่าคือถ้าคุณสวดยาวประมาณหนึ่งเนี่ย
อืม
พอมันหลายๆสิบเที่ยวใช่ไหมสติคุณมีคุณจดจ่ออยู่กับบทสวดนี้ต่อเนื่องคุณได้สมาธินั่นนะพระสอนให้คุณทำสมาธิอยู่
อืม อืม
ช่วงที่เริ่มทำงานใหม่ๆตอนอยู่เครือซีเมนต์ไทยเป็นเซลล์ผมตามคณะของคุณพารณอิสระเสนาซึ่งเมื่อก่อนท่านเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของเครือซีเมนต์ไทยแล้วท่านเนี่ยเป็นคนที่ชอบทัวร์วัดเหมือนผมทางคณะเขาก็เลยจัดให้ท่านเนี่ยไปกราบท่านพุทธทาส
ครับ ครับ
ที่ไชยาผมก็เลยได้ไปพอไปวันนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นสะเก็ดอันหนึ่งขึ้นมาในใจแล้วว่าเฮ้ยตอนเด็กๆเราเคยอยู่ในบรรยากาศอย่างเงี้ย
อืม
เราชอบ
อืม
พอวันที่เราเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าตรงชีวิตเราเนี่ยจริงๆเราต้องการอะไรกันแน่เราอยากได้อะไรเรามองหาความสุขแบบไหนเหรอไอ้ที่เรามีอยู่เนี่ยมันนำพาความสุขแบบนั้นมาให้เราได้หรือเปล่าก็พอมีคำถามปุ๊บไม่นานก็ ลดความ ตอนนั้นนะผมคลานออกมาจากรถแล้วพยายามสำรวจตัวเองว่าเป็นไรไหมผมไม่เป็นไร ตอนนั้นผมขับรถจากลำปางจะไปพะเยาถนนจะเลียบภูเขาไปเรื่อยๆ
อืม
ข้างขวามันจะเป็นเหวข้างซ้ายก็เป็นภูเขาแต่ว่าทางหลวงบนภูเขาเนี่ยเขาจะมีคูน้ำอยู่เพราะตำรวจบอกว่าถ้าคุณลงทางขวาเนี่ยไอ้โค้งเดียวกันเนี่ยลงไปหลายคันละแล้วไม่มีใครรอดเป็นครั้งแรกที่เรียนรู้ว่าคนเราเนี่ยมันตายง่ายนะอันนั้นเป็นครั้งที่หนึ่งหลังจากนั้นอีกไม่ถึงปีคว่ำอีกทีหนึ่ง แต่คราวนี้มาคว่ำที่กรุงเทพสองครั้งเนี่ยทำให้ผมรู้แล้วว่าไอ้ที่ผมเคยคิดว่าไว้แก่ๆจะไปบวช ผมอาจจะไม่ได้บวชก็ได้
อืม อืม
ตอนนั้นก็เลยเริ่มคิดอยากบวชละแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่รู้จะไปบวชที่ไหนไม่รู้จักครูบาอาจารย์ไม่รู้จักวัดที่เรารู้สึกว่าไว้ใจได้อะไรเงี้ย
อืม
จนกระทั่งมาเป็นดีเจอ่ะแล้วก็มีพี่คนหนึ่งเนี่ยคุณพี่ลายลักษณ์วิชาธรเนี่ยผมถามว่าแกหายไปไหนมาเพราะแกหายไปอาทิตย์หนึ่งเลยแกไปบวชมา
ครับ
เราบอกเฮ้ยผู้หญิงบวชได้เหรอ
อืม
แกบอกอ๋อแกบวชใจเฮ้ยเป็นยังไงบวชใจคือไม่ต้องแกบอกไม่ต้องไปโกนหัวไม่ต้องไปนุ่งผ้าแต่งตัวปกติแต่ว่าไปปฏิบัติ
ครับ
ไปใช้ใจเนี่ยปฏิบัติเหมือนพระอะไรเงี้ย
อืม
เราโหฟังดูดีนะเราก็ขอแกไปมั่ง
อ่าฮะ
ก็เริ่มจากตรงนั้นแหละครับเข้าไปเรียนรู้จากคอร์สตรงนั้นเป็นต้นมา
ครับ อยากรู้ความรู้สึกแรกหลังจากไปปฏิบัติธรรมมา
คอร์สที่นั่นเขาจะเน้นการปรับ ฐานให้เราทำอะไรช้าลงคือไม่พูดเดินช้ากินช้าเคลื่อนไหวช้า วัตถุประสงค์เขาเนี่ยคือเขาบอกว่าคนเมืองส่วนมากเนี่ยเราเป็นพวกเอาเร็วเข้าว่าเราแข่งขันกันเยอะ
ครับ
แข่งกับเวลาแข่งกับตัวเองแข่งกับงานแข่งกับเส้นตายอะไรต่างๆพวกนี้เพราะฉะนั้นเราจะติดนิสัยที่จะทำอะไรเร็วแต่ว่าพอปรับเนี่ยช่วงแรกๆจะอึดอัดทรมานนะไม่สนุกหรอกมันเป็นภาวะเหมือนกับเราเคยทำแบบนี้เราเคยได้พูดแต่เขาห้ามพูด
อืม
เราก็ต้องเงียบแต่ในใจมันพูดไงมันก็จะตั้งคำถามตลอดเวลาว่าทำไมต้องมาว่าไม่น่ามาเลยอะไรเงี้ยทรมานตัวเองเปล่าๆอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกอย่างนั้นแต่พอหลุดจากวันที่3ไปเนี่ยเข้าวันที่4เนี่ยมันเริ่มปรับตัวได้ละมันเริ่มเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการทำอะไรช้าๆเนี่ยมันทำให้เราเห็นชีวิตในอีกมุมหนึ่งนะมันทำให้เราละเอียด กับการอยู่กับตัวเองมากขึ้น
อืม
มันมีธรรมะบางอันที่อยู่เหนือธรรมชาติเรียกว่านิพพานนิพพานเป็นภาวะอันหนึ่งซึ่งมันมีอยู่แล้วเหมือนบอกจักรวาลเนี้ย
ครับ
มีอยู่แล้วนะทุกวันนี้เราก็อยู่ในจักรวาลเห็นไหมแต่เรามองไม่เห็นว่าจักรวาลคืออะไรเพราะความสามารถเราของจิตเรามันมองไปไม่ถึงอย่างนั้น